I'm the bad guy.
Duh.
I'm the bad guy.
สวัสดีครับผมกาย BIOS Lab วันนี้มาอีกแล้วกับคอนเทนต์จอ แต่นี่ไม่ใช่จอธรรมดานะ เพราะว่าจอธรรมดาเราก็รีวิวกันไปเยอะแล้ว นี่คือจอที่ครบที่สุดนะที่เรารีวิวมาแล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่กำลังมองหาจอที่แบบขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามันครบยังไงแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดียังไงนะ ตอนนี้เราอยู่กับHUAWEIนะ หลายๆคนงงแล้วว่าHUAWEIทำจอ gaming ด้วยเหรอ ใช่นี่คือจอHUAWEIรุ่น MateView GT สามสิบสี่ ที่เป็น Sound Edition ด้วยเป็นไง หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะว่า ขามันเนี่ยไม่ธรรมดามีไฟด้วย นั่นคืออะไรนะ อย่างแรกเลยเราไปดูเรื่องของดีไซน์ของเขากันก่อนนะ ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ด้วยดีไซน์ของเขานะ ก็จะเป็นสีดำเรียบๆนะสำหรับด้านหลังแล้วก็จะมีโลโก้ด้านบนที่เขียนว่าHUAWEIอยู่นั่นเอง ส่วนฐานของเขา นะ แล้วก็ตัวขาของเขาเนี่ยก็จะออกแนวมินิมอลนิดนึง ก็จะมี เหลี่ยมเหลี่ยมมนมนกลมกลมนิดนึงนะ ในตัวขาของเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับก้มเงยแล้วก็สูงต่ำได้ แต่ไม่สามารถที่จะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าหมุน เก้าสิบ องศาได้นั่นเองนะ ก็จะสามารถที่จะก้มเงยหรือว่าปรับสูงต่ำได้นั่นเอง ในส่วนของใครที่ไม่ชอบขาจับจอแบบนี้สามารถใส่ VESA mount ได้ แต่คุณจะขาด option เด็ดไปนะ นั่นก็คือตัวนี้เลยเป็นลำโพงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที ซึ่งถ้าคุณใส่ขาจับจอที่เป็น VESA mount เนี่ย ตัวขาของเขาเนี่ยก็จะถูก แยกออกไปไม่ได้ใช้งาน ซึ่งตัวลำโพงตัวนี้ต้องต่อกับขาตัวนี้ตัวเดิมของเขาเท่านั้นนะ ต่อได้ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ถ้าใครไม่ชอบขาไม่อยากได้ลำโพง มีลำโพงอยู่แล้วก็เอาลำโพงนี้ออกไปนะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆ เพราะว่าตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงแบบ ยู เอส บี Type C ที่จะจ่าย power เข้าไปในเครื่องนะ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง Display Port หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type C อีก หนึ่ง ช่อง แล้วก็นอกนั้นจะเป็น Audio อีก หนึ่ง ช่องนั่นเองนะ ก็คร่าวๆสไตล์ก็ดูเรียบๆมินิมอลดีนะ ดำๆเท่ๆนะ แต่สำหรับการจัดเก็บสายไฟเนี่ย ศูนย์จุดห้า เต็ม สิบ ที่ ศูนย์จุดห้า เพราะอะไร เพราะเขามี ตัวของตีนตุ๊กแกนะ เอาเวลาสายไฟมาให้แบบเพื่อนกันนะเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าไม่ได้มีช่องเก็บสายไฟแต่อย่างใดก็ก็โอเค ให้ตีนตุ๊กแกมาก็ยังดี ศูนย์จุดห้า แล้วกันเต็ม สิบ ส่วนข้างหลังของเขามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าตัวแผ่นปิดด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นแม่เหล็ก ถ้าคุณแบบ กลึกออกมา มันก็จะเป็นแม่เหล็กแบบ insert ขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ก็จะกลึกออกมาแล้วก็ใส่สายไฟใส่ Input หรือว่าเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อได้ง่ายๆ แบบนี้นั่นเอง มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอที่เป็น สามสิบสี่ นิ้วนะ สีดำข้างตรงกลางแบบนี้เขียนว่า HUAWEI นะ การปรับ setting ของเขาทำได้แค่เพียงปุ่มเดียวที่เป็นจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้ ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะ เพราะว่าหลากหลายจอเนี่ยก็ถือว่าแบบปุ่มเยอะไปไหนก็ไม่รู้บางทีเราก็แบบงงอะว่าแบบปุ่มนี้เข้าปุ่มนี้ออกหรือว่าหลากหลายปุ่ม เอาแบบจอยสติ๊กไปเลยนะจะซ้ายก็ซ้ายจะขวาก็ขวาจะจิ้มก็กดตกลงก็จิ้มกันไปตรงกลางเท่านั้นนะตัวนี้อย่างที่บอกไปรุ่น Sound Edition ก็ต้องมีลำโพงมาให้ลำโพงของเขา ให้มาถึง ห้า วัตต์นะสอง Channel ก็คือแยกซ้ายขวาเลยนั่นเอง แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้นะแปดโหมดอะก็เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหน นอกเหนือจากนั้นหลายคนบอกว่าเอ้ยแล้วลำโพงแล้วมันจะปรับยังไงใช่ไหมแบบปรับความดังความเบาหรือว่าปรับพวก volume ยังไง นี่ไง touch screen ไปเลย เลื่อนไปเลยเห็นไหมไปทางซ้ายอ่า volume ก็จะลดนะ มาทางขวา volume ก็จะเพิ่มนั่นเอง นี่ไง ง่ายๆแบบนี้ถือว่า ชิวๆนอกเหนือจากลำโพงแล้วเนี่ย ยังมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะ ไมโครโฟนที่รองรับเสียงจาก สามร้อยหกสิบ องศา ไกลถึง สี่ เมตร เป็นไง สายเกมเมอร์เนี่ยคือชอบแล้วบอกพ่อซื้อตัวนี้ให้หน่อยนะ จะได้ไม่ต้องซื้อลำโพงแยก ซื้อไมค์แยกนะ จบเลยทีเดียวมีทั้งไมค์มีลำโพงนั่นเอง มาเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสเปคกันบ้างดีกว่าว่าสเปคของ จอ HUAWEI MateView สามสิบสี่ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง จอตัวนี้ตามชื่อรุ่นเลยนะ MateView จี ที สามสิบสี่ ก็คือขนาดหน้าจอของเขานั่นเองก็คือ สามสิบสี่ นิ้วอัตราส่วนแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ความคมชัดระดับ สาม เค นะ ตามสเปคก็คือ สาม เค จริงๆก็คือ ทู เค ที่เป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คือขยายขึ้นมานั่นเองนะ สามสี่สี่ศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นั่นเอง Panel ที่ให้มาคือ วี เอ นั่นเองนะ ก็ เศร้าๆนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ ด้วยตัวนี้ก็คือสามารถปรับตามที่คุณใช้ได้ แต่ว่าไม่ได้รองรับ NVIDIA G-Sync แล้วก็ เอ เอ็ม ดี FreeSync นะ ก็ ชิวๆแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ไม่ต้องไป sync อะไรทั้งนั้นนะ ก็เล่นตามยถากรรมไปนะ ค่า contrast อยู่ที่ สี่พัน ต่อหนึ่งนะ สามร้อยห้าสิบ nit สำหรับ brightness หรือว่าความสว่างนั่นเองนะ ตัวนี้มีฟีเจอร์เด็ดๆอะไรบ้างนะ ก็เอาจริงๆมันก็เหมือนกับจอทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Dark Field Dark Field ก็เหมือนกับ Dark Stabilizer หรือว่าการที่เพิ่มแสงสว่างที่เรามองเห็นในที่มืดนะ เวลาเกมมันอยู่ในที่มืดๆ หรือว่าแบบความมืดเนี่ยเยอะแยะเลยหมดก็จะเป็น auto เพิ่มแสงสว่างให้นั่นเอง สามารถมองเห็นได้ environment ต่างๆ หรือว่าศัตรูต่างๆได้รอบๆนั่นเองนะ นอกเหนือจากนั้นคนถามมาบ่อยมากนะสำหรับจอ gaming รุ่นอื่นๆ หรือว่ารุ่นนี้นะคือมี crosshair มาให้เป้ากลางจอนะ ก็ สะดวกสบายไม่ว่าจะเอาไปเล็งเล่นเกม หรือว่า aim อะไรต่างๆ ที่เป็นกลางจอเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดโหมด Crosshair ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับ setting กันบ้างดีกว่าว่าการปรับ setting ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไป อย่างแรกเลยเนี่ยคุณก็ต้องกดไปที่HUAWEI ตรงกลางจอแบบนี้ นะ ยู ไอ ต่างๆ นานาก็จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยครับ ทุกคนHUAWEIเป็นภาษาไทย แต่ว่าโหมดแรกที่คุณจะเจอนั่นก็คือเรื่องของ Gaming Vision นั่นเองนะ ก็จะมีเรื่องของตัวช่วยด้านเกม ดูซิมีอะไรบ้าง เรื่องของพื้นที่มืดนะ อัตรา refresh rate แล้วก็ crosshair เป้ากลางจอนั่นเองนะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของโหมดรูปภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเอง หรือแบบ preset ที่เขาให้มานั่นเอง ลดแรงเกิน ส่วนถัดมาเอฟเฟกของแสงนี่ อันนี้คือเอฟเฟกของลำโพงหรือว่า soundbar ที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะ ไม่ว่าจะคุณจะเปิด รำคาญก็ปิด หรือว่าอยากได้แสงที่จะเป็นจังหวะเป็นหลากสีสันนะ ก็จะเป็นแบบพวกหลังเกมก็จะเป็น strobe นะ beating หรือว่า static ต่างๆ เป็น cycle wave rainbow อะไรเงี้ยนะ ก็จะสามารถปรับได้ผ่านตัวจออย่างนี้นั่นเองนะ ส่วนถัดมาในเรื่องของสีก็จะปรับได้ตั้งแต่ brightness ความคมชัด temperature นะ ก็คืออุณหภูมิความสว่างความคมชัดนั่นเอง แล้วก็ อ่าเรื่องของแสงสีฟ้านะ ก็มี low blue light ด้วยนะ เปิดหรือปิดก็ได้นะ แต่ถ้าปิด มันก็จะ แบบคมชัดนิดนึง แต่ถ้าเปิดไว้อะมันก็จะลดแสงสีฟ้า มันจะไป drop แสงสีอื่นด้วยนั่นเอง ส่วนถัดมานะ ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อ Input ต่างๆนะ ก็เลือกเอาว่าคุณจะต่อ ดี พี Display Port ยู เอส บี ซี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แต่เน้นย้ำว่านะ เขาเน้นย้ำมาเลยว่าถ้าคุณต่อในพอร์ตของ เอช ดี เอ็ม ไอ จาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ในตัวของจอของเขาเนี่ย จะเหลือแค่เพียง หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นั่นเอง ก็คือถ้าคุณต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ จะไม่สามารถรีด refresh rate ได้มากกว่า หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นั่นเองนะ ถ้าใครซื้อจอไปแล้วแบบ เอ้ย จอเสียหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คุณลองต่อ Display Port ก่อน นั่นคือ คุณจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นั่นเอง ส่วนถัดมา ส่วนสุดท้ายการตั้งค่าระบบก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสง เรื่องของสี เรื่องของไมโครโฟน เรื่องของภาษา นะ แล้วก็เรื่องของ Information ต่างๆ นะ หรือว่าจะเป็น Reset ก็สามารถปรับได้ผ่านตัวเลือกสุดท้ายนั่นเอง ไปเป็นยังไงกันบ้างสำหรับจอ HUAWEI MATEVIEW GT 34 Sound Edition ตัวนี้ เหมาะกับใครบ้าง และไม่เหมาะกับใครบ้างเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเขากันบ้างนะ เพราะว่าหลากหลายคลิปเราก็สรุปรวบรัดตัดความกันไป แต่ว่าคลิปนี้เอาจริงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นจอที่ไม่ค่อยเห็นนะสำหรับจอที่แบบครบเครื่องแบบนี้ อย่างแรกเลยข้อดีของเขาก็คือจอที่มีขนาดใหญ่ สามสิบสี่ นิ้วที่เป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า โดยจอปกติทั่วไปจะเป็น สิบหกต่อเก้า ใช่ไหม มันก็จะ แคบหน่อยนะ ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานหลากหลายฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆนานานะ ตอนนี้ก็จะแบบสามารถแบบมองเห็นได้กว้างขึ้นนะ แล้วก็จอที่ใหญ่ก็เพิ่มอรรถรสได้ดีขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เป็นจอโค้งนะสำหรับใครที่ไม่ชอบจอโค้ง ก็ตัดทิ้งไปแต่สำหรับสำหรับใครที่ชอบจอโค้งตัวนี้มีความโค้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นั่นเองก็โค้งอ่ะโค้งแบบมองเห็นได้ชัดว่าโค้งนั่นเองนะส่วนราคาเนี่ยก็ไปดูเช็คเอาตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะเพราะว่าหลากหลายที่ก็ราคาค่อนข้างที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าจอตัวนี้ค่อนข้างที่ออกมานานแล้วนะราคามือหนึ่งเนี่ยเกือบ สองหมื่น เลยทีเดียวแต่ว่าราคาตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครตาดีก็ได้ราคาถูกไงอย่างนี้เลย ZN Computer จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที สินค้ามือหนึ่งและมือสองนั่นเองนะสปอนเซอร์ให้จอเรามารีวิวแบบนี้นะก็อย่าลืมที่จะไปกดไลค์กด Subscribe สำหรับเพจ ZN Computer กันไว้ด้วยเป็นยังไง tie-in กันแบบเนียนๆนะส่วนถัดมาข้อเสียของเขาเหรอข้อเสียของเขาก็มี ในเรื่องของ ถ้าแบบอยากจะจัดโต๊ะคอมจริงๆถ้าอยากใช้ตัวขาจับจอเนี่ยคุณต้องตัด option ลำโพงทิ้งไปเลยนะเพราะว่าลำโพงเนี่ยมันต่อไฟเข้ากับขาเรียบร้อยแล้วนะนั่นเองส่วนถัดมาเรื่องเรื่องของการจัดเก็บสายไฟนะอย่างที่บอกไปมันก็ต้องโชว์แบบนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีไม่มีที่จัดเก็บจริงๆข้อดีที่ให้อีกอย่างหนึ่งประกอบโคตรง่ายอ่ะถึงแม้จะมีแบบลำโพงมีไมค์มีจอขนาดใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ยประกอบโคตรง่ายคือแม่งแบบเสียบขาลงไปกับจอจบเลยยกขึ้นมาได้จบเลยเปิดจอเล่นได้เลยนะเจ้าจอตัวนี้จบนะสำหรับจอ Gaming Monitor จาก HUAWEI MATEVIEW GT 34 ก็ฝากกันไว้ด้วย แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะอย่าลืมที่ไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดทั้งจักรวาลของ BIOS ตอนนี้มี short video ให้รับชมแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube TikTok นะไอจง ไอ จี กดให้หมดนะ จะได้มี อะไรดูนะยามกินข้งกินข้าวจะได้ทำให้ข้าวอร่อยขึ้นเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ